นี่คือ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรโวโกสปอร์ตนะครับผลงานในยกที่แล้วก็ ดีขึ้นนะครับฝั่งของโรเล็กซ์สั้น ช่วงสั้นกว่าแต่ก็เดินทำได้ ต่อยหมัดแล้วเตะขาต่อยหมัดแล้วเตะขา เล่นเอาขาซ้ายของโรเล็กซ์นั้นเริ่มมีอาการเจ็บเล็กๆแล้วนะครับ มี รอยช้ำ เกิดขึ้นแล้ว ตามกันต่อครับ
โอ้นี่คือสุดยอดมวยดาวรุ่งครับใช้คำนี้ครับ ดาวรุ่งแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรเลยทีเดียวเป็นมวยพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ เรากล้องจับมาที่มวยจากจังหวัด ร้อยเอ็ดครับศรีสมเด็จ โรเล็กชื่อดีครับ น้ำเงินซุปเปอร์เจ๋งครับจากจังหวัดชลบุรียกที่3ครับ
โอ้โห เปิดปล่อยตัวมานี่เตะขวาก่อนแล้วครับ ก็ อยู่ใกล้ๆเตะแล้วทำคือถือออกอาวุธแล้วทำได้นะครับฝั่งของ โรเล็กซ์ ถึงแม้ว่าจะสั้นกว่าแต่ก็มีความพยายามครับที่จะรุกคืบข้างหน้าโอ้โห โดนต่อยแล้วเตะตาม หน้าเปิดพอดีครับโดนหมัด
มวยสูงมวยยาวครับ มันก็แลว่าเหมือนใหญ่ เหมือนใหญ่กว่าครับเพราะว่าสูงยาวกว่าแต่น้ำหนักนั้นเท่ากัน115มวยมันมีน้ำหนักอยู่2แบบคุณชัยทัศน์น้ำหนักแบบพองขึ้นกับคุมลง แต่สรีระของซุปเปอร์เจ๋งนี่เขายาวอยู่แล้วครับ คือ115เท่ากันแล้วครับเกมมันก็ยังไม่ออกหัวออกก้อยครับพอถึงเพิ่งเดินทางมาถึงยกที่3ต่อยหมัดโรเล็กถึงตัว
โอ้
ยาวๆด้วยแกจิ้มเข่าแต่ละดอกครับ
โดนสวนด้วยเข่ากับศอกนะครับ พอยืนประกบกันอยู่ใกล้ๆนี่ ดูครับ โรเล็กต้องตะกายต้องโหนต้อง ดึงตัวขึ้นไปเพื่อจะตีเข่านั่นแหละครับ เตะขาต่อครับ
หัวใจแล้วครับ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะของซุปเปอร์เจ๋งนะครับ เพราะว่าโรเล็กนี่ไม่ต้องบรรยายครับประเภทตื้ออยู่แล้วครับ ประเภทต่อย6ยก7ยกแล้วครับเด็กคนนี้ฮะซ้ายเข้าไปครับต่อยสวนกลับแทงเติมเข้ามาแทงครับเจาะครับโรเล็กแล้วก็ไม่มีเกียร์หลังซะด้วยบีบเกมต่อ เอาหัวใจข่มหัวใจขู่ไปเรื่อยๆครับ นะนำด้วยจะต่อยครับต่อยลำตัวต่อยลำตัว1 2 1 2
รวบครับ รวบแล้วตีต้นขา ชุดนี้ทำได้แล้วครับทำได้เข้าทางฮะ จับในแล้วตีจิกต้นขาก่อนเข้านี่เปิดด้วยหมัดก่อน
หนทางยังยาวไกลเพราะนี่ยก3อยู่แล้วครับ ถอยต้องมีโต้ด้วยนะครับซุปเปอร์เจ๋งดักแทงซ้ายโรเล็กต่อย ว่าเน้นที่หมัดเป็นหลักเลยครับเติมด้วยแข้งซ้ายหน้าโรเล็ก เอาละครับความสูงความยาวของซุปเปอร์เจ๋งก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าความสูงความยาวนี่ก็คือต้องเข่าแล้วครับแต่นี่ออกมาถอยครับ
ยกนี้โรเล็กเดินได้ดีนะครับเดินแล้วทำได้ แต่ก็ต้องลงทุนหน่อยครับ แข้งแรกแข้งต่อยด้วยหมัด อัดเข้าไปใหม่บีบเข้าไป เตะขวาโดนคืนด้วยซ้ายโอ้โดนหมัดสวน ถึงตัวแล้ว
เข้ามุมอับครับเข้ามุมอับก็ต้อนเลยครับทางด้านโรเล็ก บีบเกมต่อครับ จังหวะของใครของมันแล้วครับพลาดหรือหลุดก็ไม่สิทธิ์เลยนะครับลงเปลได้ นี่สู่ช่วงปลายยกหมดยกที่3ครับ
ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับชมภาพช้าซะหน่อยครับแต่แล้วโดนจับนี่แม่ต่อยก็ด้วยหมัดขวาเตะขวา เจอฮุกซ้ายเจอหมัดขวา ฝั่งเดินนะเดินได้ดีนะครับโรเล็กเดินแล้วทำได้แต่ก็มีโต้กลับครับ ตัวสูงก็ อยู่ในช่วงตั้งรับครับช่วงนี้โดนโลกำปั้นที่ลำตัวไหลหมัดทีเดียวขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดผลิตภัณฑ์การเกษตรควายห้าวและ MSB เซฟชัวร์อุปกรณ์ประหยัดน้ำมันครับ
เอาละครับมีเสียงกระตุ้นครับ กระตุ้นนักมวยครับเป็นยาเติมพลังครับ ยาฉีดนักมวยครับ ช่วงนี้นักมวยนี่เป็นล่ำเป็นสันแล้วครับยาฉีดนักมวย ดูครับ ฉีดยามุมน้ำเงินแล้วครับจะแรงฤทธิ์ขึ้นมาได้ขนาดไหนบอกไม่ต้องถอยแล้วครับต้องเดินแล้วครับถอยแล้วเขาได้ใจอาแล้วครับแต่ก็ยังถอยอยู่ครับจังหวะสองต่อยหมัดแล้วครับความสูงความยาวนี่ฮะถึงก่อน
เปลี่ยนแผนแล้วครับ เปลี่ยนแผนแล้วฝั่งของซุปเปอร์เจ๋งครับจากตั้งรับหันมาเดินบ้าง เดินแล้วจะทำได้ขนาดไหนครับดูโรเล็กก็ บักหลักสวนกลับแล้วครับแข้งแรกแข้ง เข้มข้นขึ้นแล้วครับ เตะซ้ายไป เตะขวากลับมา อัดด้วยซ้าย ยกนี้สนุกแล้วครับแต่ว่าแขนเกี่ยวเชือกอยู่
ไม่ได้ครับ ห้ามเกี่ยวเชือกห้ามจับเชือกครับเอาเปรียบคู่ต่อสู้ไม่ได้ครับดูฮะจับขาไว้ครับ จับขานักมวยได้ครับจับอย่างอื่นนักมวยได้ครับแต่ว่าห้ามจับเชือกครับบนเวที สาดมาสายหน้า ซุปเปอร์เจ๋งสาดคืนกันครับโรเล็กตี อย่างนี้กรรมการต้องแยกแล้วครับเพราะว่ามันติดเชือกหนีบเชือกอยู่
กลับมาไล่เดินครับเดินเหมือนเดิมเตะขวา เบียดเข้าไปอีก แลกแข้งกัน ขยับเตะขาไม่โดนครับโดนซ้ายของ ซุปเปอร์เจ๋ง พอเขาติดเชือกแล้วจังหวะตีไม่มีนะครับเพราะว่ากรรมการเห็นว่านักมวยติดเชือกก็จะ แยกเลย
ไล่เข้าไปครับโรเล็กไล่เข้าไปโดนสายหน้าแต่ว่าต่อยหมัดสวนกลับถึงตัวอุ้มพยายามจะดึงออกมา เนี่ยฮะดึงออกมาดึงออกมานี่ลูกเทเลยฮะจังหวะนี้ ว่าอยู่ข้างเชือกดีฮะดึงมาต่อยต่อ เอามาอีกครับ เอาดึงออกไป ว่าจะดึงออกไปกรรมการก็พยายามจะแยกอยู่ครับ
เดินต่อ โรเล็ก เตรียมหมัดขวาแล้ว แม่อยู่กับเชือกครับฝั่งทางซุปเปอร์เจ๋ง
หัว
กรรมการเตือนเราให้ระวังเชือกหน่อย ต่อยแล้วคว้าดึงออกมาดึงเอาไปทิ้งครับ
นี่ครับอยู่ข้างเชือกดีนัก <laughs> ดึงออกมาเอาละครับซุปเปอร์เจ๋งรอจังหวะสองครับ อ๋ออีกแล้วครับถอยแล้วเตะมา ถีบ แล้วเตะอีกครับต่อยหมัดคืนแล้วอุ้มอีกแล้วครับอุ้มดึงออกมา ดึงออกมาจากเชือกครับดึงออกมาเที่ยวนี้ดึงไม่ออกครับ
แม่ ช็อตแรกจังหวะดึงนั้นขาซุปเปอร์เจ๋งไปเกี่ยวเชือกอยู่ครับไม่ใช่มือนะครับเอาขาเกี่ยว บวกกันครับ
โอ้
เตะแล้วพับไว้
เริ่ม ครับดูครับ เริ่มโอนเอ็นบ้างแล้วครับความสูงความยาวของซุปเปอร์เจ๋ง โดนแล้วครับเตะขวาแล้วก็เข้าไปรวบครับโรเล็ก เอาหัวใจขู่เอาหัวใจข่มตลอดครับ
เอาไปชมภาพช้าครับผลงานในยกที่แล้วนี่เป็นไฮไลท์รวมๆครับเตะหลุด แต่ความตั้งใจดีนะครับโรเล็กนี่เล็กก็จริงครับแต่ว่า ออกลูกขยันออกลูกพยายามทำครับ บางจังหวะโดนสวนกลับเหมือนกันแต่ว่าไม่ท้อถอยครับ ช่วงหลังๆนี่พยายามจะอุ้มครับอุ้มตัวยาวเอาไปทิ้งครับ อุ้มแล้วเอาไปเท สี่ยกผ่านไปแล้วนะครับเหลือยกต่อไปนี้จะเป็นยกสุดท้าย นี่คือศึกมวยไทยเกียรติเพชร โกสปอร์ตนะครับ สดทุกวันเสาร์ที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิแห่งนี้ครับก็มวยจะเริ่มชกตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกาเศษๆนะครับแล้วก็เป็น2ช่วง ช่วงแรกนั้นถ่ายทอดสดทาง PPTV แล้วก็ช่วงที่2นี่สดทาง Go Sport นะครับรับชมได้บนเว็บไซต์บนแพลตฟอร์มของ Go Social หรือบน Facebook ในขณะนี้ก็ชมได้นะครับ Facebook Go Sport ประเทศไทย ยกสุดท้ายครับ
ครับ ก็เชิญชวนครับพี่น้องที่มีเวลาว่างอยากมาชมมาเที่ยวสนามมวยที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันบางกะปิครับ มุมด้านข้างสองข้างครับเดอะมอลล์บางกะปิและก็อีกมุมหนึ่งก็แมคโครสะดวกสบายครับ มีห้างสรรพสินค้าให้ท่านได้ ดูได้เที่ยวได้อะไรบรรยากาศดีมากครับ
ครับ
แอร์เย็นสบายครับภายในห้องส่งตรงนี้ครับในสนามเวิลด์สยามสเตเดียม
รวบเอาไว้ครับเดิน เดินแล้วครับอ้าว เอายังไงดีครับ
แล้วครับ
แม่พี่เลี้ยงที่มุมโบกมือนักมวยก็
เอายังไงดี
ลังเลเลยครับ กรรมการก็ขออีกนะครับขอให้ออกอาวุธเถอะ
ครับ ก็มีคนใดคนหนึ่งนะครับที่ คิดผิดหรือว่า บางทีบางครั้งพี่เลี้ยงทีมงานข้างล่างก็ต้องรู้แหละครับ ว่าสถานการณ์มวยตัวเองเป็นยังไงครับ ถ้าไปหลอกโบกหลอกงุ่นหลอกนี่บางทีก็ไม่ได้นะคุณชัยทัศน์
ก็พี่เลี้ยงโบกมือก็ทำให้นักมวยไม่เดินนะครับ
ครับนักมวยก็ไม่เดินนะพี่เลี้ยงบอกพอนักมวยก็พอตามครับแพ้ชนะไม่รู้ครับ เอา
ครับตอน
เอานี่ครับ
อุ้มไปทิ้งเลยครับใส่ได้หมัดเดียวแต่ว่าโดน โรเล็กอุ้มแล้วพาไปทิ้ง
<laughs> เอาละครับเอาดูสิต่อยหมัด เอาสาดแข้งครับ ซุปเปอร์เจ๋ง
มาตัดสินใจเดินแล้วครับ
รูปร่างนะได้เปรียบอยู่แล้วครับ แต่ต้องใช้ รูปร่างให้ได้เปรียบในเกมครับนี่ฮะ
กอดกันแน่นเลยครับกรรมการ แงะแซะและยังไม่ออกเลย
โรเล็กก็ทีมพี่เลี้ยงก็บอกพอเหมือนกันครับ ไม่รู้ข้างไหนจะเอาอีกคลิปฮึดอีกเครื่องหนึ่งนะ ซุปเปอร์เจ๋ง ทีบ ต่อยหมัดโอ้โหทิ้งสุดไหลเหมือนกันครับมืดไปครับ
เอาละครับปีกรองเชิดแล้ว อยู่กัน
ก็
ในระยะที่ห่างแล้วนะครับน่าจะไม่เห็นอาวุธแล้ว
เกมมวยนี่เป็นการคาดเดาแล้วครับสำหรับท่านผู้ชม แต่ว่าใครจะเดาถูกครับใครจะเดาให้เหมือนกรรมการนะครับคุณชัยทัศน์เดาให้เหมือนที่กรรมการออกคะแนนนะครับ แต่ถ้าตามภาพตามสายตาที่มันชัดเจนมันก็เดาถูกกันหมดแล้วครับ แต่บางทีบางครั้งมันก็
ไม่แน่นะ
ไม่แน่ครับ
บางทีเดาแล้วผิดนะ
เดาแล้วผิดก็ได้ครับ ฉะนั้นเราก็ดูกันแล้วครับว่าคู่นี้เมื่อครบ5ยกแล้ว ใครจะได้รับการชูมือ จบแล้วครับ
ร้อยเอ็ด กับ
ชลบุรี
ชลบุรีครับ
เป็นคู่ที่2ครับ
ของการถ่ายทอดสดในช่วงที่2นะครับนี่คือ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรโกสปอร์ต
กรรมการบนเวทีจำลองแสงสายสีดูคะแนนคนที่3คนสุดท้ายเสร็จแล้วไปนู่นแล้วครับศรีสมเด็จร้อยเอ็ดครับ โรเล็กวอปัญญาไวเป็นฝ่ายชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์ไปครับ